อากีอากีคลิปนี้ทำยังไงครับ
ครับ อ๋อ เขาเอามันฝรั่งมาหั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ทำให้มันบางๆแล้วก็ไปวางเรียงเรียงกันครับ
เหรอครับ
แล้วเขาก็เอาน้ำมันทา
เหรอ น้ำมันทา
ครับ แล้วเขาก็เอาแป้งอะโรยโรยโรย
โรยโรยโรย
ครับ แล้วเขาก็มาเอาอีกอันนึงมาประกบกันครับ แล้วก็เอาไปทอดครับ กลายเป็นมันฝรั่งอะไรอะมันมันมันน่ากินนะหนู
มันเหมือนมันฝรั่ง เหมือนมันฝรั่งทอดเลยอะ
ใช่ครับ
เหมือนมันฝรั่ง มันฝรั่งที่มันอยู่ในเนื้อมันอะ
ครับ ลองทำไหม
ลองทำ
ครับส่วนผสมของเราก็จะมี
ดูครับ ครับ
มันฝรั่งนะคะมันฝรั่งที่เราหั่นไว้แล้วเนาะแล้วก็น้ำมัน
มันฝรั่ง ครับ
แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ
น้ำมัน ครับ
เราก็จะเอามันฝรั่งมาเรียงก่อนเลย
ครับ
เรียงไว้
เรียงไว้ไว้ใช่ไหม
ครับ เรียงไว้ก่อนนะ แต่ไม่รู้จะเป็นอย่างเขาหรือเปล่านะ ของเขามันจะบางๆ
ใช่
เราก็บางแล้วนะ
เราก็ต้องบางสิ
ต้องเป็นดิเนาะ
ใช่
อ่า แล้วเราก็ทาน้ำมัน น้ำมันทา
น้ำมัน
ทาเลย
อยาก
ทาเสร็จแล้วเราก็มาเอาแป้งร่อนใส่เลย
ครับ
ใส่แป้งไป
ทับแป้งลงไป
จะออกมาเป็นมันฝรั่งทอดกรอบไหมมาดูกัน อ่า แล้วก็มาแปะกันนะคะ แปะกันแล้วก็กดให้แน่น
กดให้แน่นเลยเหรอ
ครับผม กดให้แน่นแบบนี้เลย กดให้แน่นนะครับ อ่า เราก็ไปตั้งไฟก่อนนะคะตั้งน้ำมัน
ตั้งไฟ
เปิดไฟ
เปิดไฟ
เป็นทอด อ่า ตั้งเวลา
อ๋อ
ความร้อน อ่า อ่า เสร็จแบบนี้แล้วน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเอามาลงเตาเลย
ครับ
น้องไกด์ยืนเฉยๆนะลูก
ครับ
นี่ ดูสิมันจะพองไหม แบบในนั้นไหม เหมือนไหม ไม่เห็นมันจะพองๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็พอง
อ๋อ ต้องรอใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า น้องไกด์ฝากช่องหน่อยครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Win Win Channel ด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเหลืองเหลืองตอนเรากลับกลับให้มันเหลืองนะก่อนนะคะ
ครับ
มันก็เหลืองแล้วนะคะ
ครับ
เหลืองจนจะไหม้แล้ว คลิปขึ้นมากันเลยนะคะ นี่ ไฟก่อน
น่าสวยสวย
มันไม่สวยอ่ะ มันไม่พองแบบในนั้นเลยอ่ะ ไม่เห็นเหมือนเลย ไม่พองอ่ะ
นั่นเหรอ
หรือเราหั่นหนา
หั่นหนาเกินไปอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อืม เดี๋ยว ถ้าใครทำสวยเนาะ ก็ ก็ลองมาคอมเมนต์ให้เราดูนะคะ
ครับ
อ่า เสร็จนะคะ
ครับ
มาชิมค่ะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ ไม่ร้อน มาจิ้มซอสได้นะคะ เชียร์
Yes
อืม อืม แต่ก็กรอบเนาะ
ขอบ
แต่ก็กรอบ
ขอบมาก
ค่ะ แต่ว่ามันไม่เป็นเหมือนในคลิปอะ ในคลิปเขาจะพองๆอะเนาะ
พอง
คลิปนี้ถือว่าทำไม่สำเร็จแต่ก็อร่อยนะคะ
อร่อยอยู่
ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ